เอ้
นี่ และจากการที่หลานไปญี่ปุ่นมา
ย
ก็ได้ชุดหมาน้องมา น้องชิลลี่ ชุดน้องชิลลี่นี่ค่ะ
ไหนโชว์หน่อยว้ายอุ้ยคนสวย
นี่ค่ะ เนี่ย ได้ตั้งแต่น้ายันหลานหลานชิลลี่เลยดูซินี่ชุดน้องชุดน้อง
เอ้ ย ติดกิ๊บด้วยนะ โอ้โห
มาไกลจากญี่ปุ่นนะคะ ชุดน้อง
เงี้ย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 
แล้ว ใส่แบบโอ้โหทักซิโดทักซิโดดูดิมีผ้ากันเปื้อนนี่
โอ้โห ผ้ากันเปื้อนเวลากินข้าวนะคะ
ผ้ากันเปื้อนนะคะ ดูสิคะ
โอ้โห
นอนแผ่นอนแผ่ให้ดูนะคะ
ดูมีกิ๊บไม่โบด้วยโอ้
นี่ค่ะ
นี่นี่นี่โอ้โห
ดูดูดิแม่ขนปุย
นี่มีอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ
นี่ก็อีกตัวหนึ่งนี่ก็อีกชุดหนึ่ง
นี่เพราะว่า นี่เอาไว้เป็นเสื้อ
อ๋อนี่เป็น นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปลองใส่นะคะ
นี่นี่ นี่อุ้ยน่ารักเชียร์เอี้ยมเอี้ยม
อุ้ยเดี๋ยวไปลองใส่กันนะคะ
นี่นะคะนี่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 แหมมียืดมียืดนี่
ชินี่ชินี่อุ้ยชินี่มองอุ้ยจะลอง
เก๋ๆอุ้ยไม่เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่เราโชว์แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยสั่น
โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปเปลี่ยนนะคะเอ้
ว้าย
ยนี่ชุดถัดไปนะคะโอ้โห
นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดเอี้ยมเมื่อกี้เอ้ยชุดอะไรนะชุดเซ็กซี่ ชุดเกาะอก ชุดเกาะอก
นี่จะมีแบบมีเกล็ดๆหน่อยสีเทา
นี่ค่ะอันนี้เท่าไหร่คะ300 เยน
ถูกมากค่ะ 300 เยนประมาณ60-70
ถูกใช่ไหมคะ
บาทเท่านั้น
โอ้โหหนู แหมใส่ของถูกก็เป็นนะ
เอ้
เราเนี่ย
ย
แหมมาจากญี่ปุ่น
นี่
มาจากญี่ปุ่นนู่นอะไร บินมาบินมา
ยา ย
ข้าม ดูสิ
นี่นะคะอุ้ยมัน
นี่ค่ะ
คือมันจะดูทับทำหน่อยแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบ
ใช่ค่ะดูสิ
เหมาะใช้ช่วงเทศกาลนี้อยู่
พัน ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากค่ะ น่ารักมากค่ะ
อุ้ยต่อไปหนุ่มคนสุดท้ายไหนโชว์หน่อย
อันนี้ ก็ได้ของฝากจากญี่ปุ่นมาเหมือนกันนะคะ ชุดของพ่อหนุ่ม
เป็นเหมือน
หมีพลู
นี่เป็นปลอกคอทักซิโดนะคะ
นี่ชุด นี่ค่ะหล่อๆแมนๆค่ะนี่นี่นี่แมนแมนั
มีผู้คร บโอ้โห
นี่นี่ค่ะ ของฝากจากญี่ปุ่นค่ะ
เอ้ ย โอ้โห
หลานสาวไปสัมมนาต้องจัดของฝากมาให้น้องๆ ตั้งแต่ป้ายันหลานเลยนะคะ
ตื่นเต้นเหรอคะในแบบตื่นเต้น
นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเลยเอาซื้อเป็นปลอกคอเล็กๆพอเนาะ
ชอบไหมคะ นี่ค่ะ น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก มองกล้องสิคะ มองกล้อง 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 มองกล้อง
เหมือนยามเลย บ๊ายบา
bye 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 ค่ะ
ย
bye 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 โอเค
บ๊ายบายค่ะ